12 อย่างนี้จะหายไปหลังอัปเดต รีบทำก่อนจะพลาดโอกาสนะคะ อันดับแรกกิจกรรมเช็คชื่อรายวัน อย่าลืมกดแลกตรงนี้นะคะ 2. แสงแห่งความจริงอันอบอุ่น แต่สำหรับเพียววานิลายังมีให้กาชาอยู่ค่ะ 3. กิจกรรมสวนปริศนา อันนี้มีทั้งรางวัลทั้งศูนย์แลกแล้วก็ mission ด้วยค่ะ 4. พลหอกยักษ์แสนอลหม่าน อย่าลืมไปกดรางวัลแล้วก็แลกในร้านนะคะ 5. ปฏิบัติการเก็บของเชลยของคุกกี้เพียววานิลา 6. บีสต์เรด อย่าลืมกดรางวัล แล้วก็ในช็อปเราจะแนะนำให้แลกของตามนี้ โดยเฉพาะ Soul Stone ของ ชาโดว์มิลค์ ค่ะ 7. กิจกรรมสุ่ม skin ความเป็นไปได้ของโลกอีกใบ สำหรับสุ่ม skin ยังมีเวลาเหลือให้อีกประมาณ 1 เดือนค่ะ 8. กิจกรรมพิชิตระดับคุกกี้แบล็คแซฟไฟร์ สำหรับตัวนี้แนะนำมากๆนะคะสำหรับ Guild Battle ดังนั้นพยายามเก็บให้ได้ดาวเยอะๆนะคะ เพราะว่ายิ่งดาวเยอะคะแนนตอนตีกิลก็จะได้เยอะตามค่ะ 9. สุ่ม Icing My Cookie ถ้าหากว่า skin ถูกใจก็อย่าลืมไปแลกมานะคะ 10. ร้านพิเศษฉลองอัปเดต ไอเทมแนะนำตามนี้ค่ะ บางคนถ้าหากว่าต้องการกาชาเพิ่มอาจจะซื้อในนี้ไปแทนค่ะ 11. Monster อลหม่าน อย่าลืมไปกดรับรางวัลนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างรางวัลที่ได้มาค่ะ 12. สุ่มคุกกี้แห่งโชคชะตา อย่าลืมกดแลกนะคะ แนะนำความสำคัญตามนี้ค่ะ โดยอันดับหนึ่งของเราก็คือเพียววานิลากับชาโดว์มิลค์ค่ะ เพราะว่า meta เพิ่งมาค่ะ สุดท้าย Special Tip ค่ะ รู้ไหมคะว่าหลังอัปเดตแล้วจำนวนเยลลี่และประกาศจับจะถูกรีเซ็ต ดังนั้นใช้ให้หมดก่อนอัปเดตจะดีที่สุดค่ะ และโดยปกติแล้วของรางวัลประจำวันต่างๆ จะถูกรีเซ็ตทุกวันเวลา4 ทุ่มใช่ไหมคะ แต่เพราะว่ากิจกรรมจะถูกอัปเดตวันที่ 12 ตอนตี 4ของไทย ดังนั้นหลังจากรีเซ็ตประจำวันแล้ว เราจะสามารถรับรางวัลรายวันอีกรอบก่อนที่จะถูกอัปเดตได้ค่ะ ส่วน pass ต่างๆ อย่าง Kingdom Pass รางวัล Arena แล้วก็ Pure Vanilla Pass จะถูกส่งเข้า mailbox อัตโนมัติ ดังนั้นเราไม่ต้องรีบกดรับก็ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือ checklist 12 สิ่งที่ต้องรีบทำก่อนอัปเดตเพื่อไม่ให้พลาดรางวัลดีๆ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ